สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่ง เฮ็ดแบบใดอีกนี่ โอ้ ดึกลงปลา ดึกลงน้ำเลยครับ โครงการใหม่ป๋าเหลาครับ 2,500 ล้าน แกเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับ ใกล้สิปีใหม่แล้ว ใกล้สิปีใหม่แล้ว แกก็มีโครงการใหม่ครับ แกสิเป็นจุดกางเต็นท์เคาท์ดาวน์ <laughs> เอาละครับ โครงการเลี้ยงไดโนเสาร์ของป๋าเหลากำลังเริ่มครับ โครงการใหม่
อัดเฟียงมาเลี้ยงปลา
โอ้ อัดเฟียงมาเลี้ยงปลา โอ้ บ่ธรรมดาครับ อัดเฟียงมาเลี้ยงปลาครับ
เดี๋ยวปลามันสิกินลอยกินไปกินมาแม่นเลย
อัดเฟียงมาเลี้ยงปลาว่าซั่น แกสิเลี้ยงปลาฉลามครับ กับแกสิเฮ็ดฟาร์มไดโนเสาร์ ให้บ่าวแมนถ้าจูงไดโนเสาร์ไปลาบยามมื้อเช้า กับบ่าวหมด
จะมาขวดนั่นเด้อพุ่น ขวดน้ำดำ
อันนี้เหลือหลายปานใดอยู่
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว โอ้ ไดโนเสาร์ตัวบักใหญ่เฮ็ดจั่งใดสิกินอิ่ม แกว่างัวควายผู้ใดมาเลี้ยงนำมื้อนี้แกสิจับกบเบิดเลย
ว่าว่างอ้อมๆ กบเผาไปเลยเลย
<laughs> เปิดฟาร์มไดโนเสาร์ครับ <laughs> ไปทางไหนต่อป๋ามื้อนี้ มีหม่องไปล้างรถ
เอาแมคโครไปเอาไม้
เอาแมคโครไปเอาไม้อยู่หั่นนะ จะไปเอามื้อนี้
เอามื้อนี้
เอามาเมี้ยนไว้ ไม้มันดีๆ อยู่ไหม งัดใส่เทรลเลอร์ขึ้นมา
บาดว่าคุ้มอย่างเงี้ย
บัดยามจำเป็นคือจั่งจั่งซี้ก็ได้เก็บไปใช้เด้เนาะ บัดสิไปหาเด้อ สิไปได้ไล่ตัดอยู่นั่น โอ้ ทันกินดอก
ตีกันนั่นน่ะ ตัวที่ไปตัดไปหามมา
อันทั้งเมื่อยทั้งมืดจั่งซี้เรียบร้อย
เดี๋ยวมื้อนี้เอาไว้เฮ็ดหยังนี่ เดี๋ยวมื้อนี้ตัดลงแล้วนี่ อันรถเกี่ยวตมกูได้ตื้นลงรถแล้ว
อ๋อ เอาไว้นี่ละมีประโยชน์เบิด อันนี้แกเลี้ยงปลาฉลามไว้นะครับ กับจระเข้
เบิ่งมันลากกินเฟี้ยงลอยไปลอยมา
โอ้โห ปลาฉลามลากเฟี้ยงลอยครับ เห็นบ่ ก้อนบักใหญ่ เห็นบ่ ลอยไปเลย พู้นน่ะ พู้นน่ะ เห็นบ่ ปลาลากก้อนเฟี้ยงไปนะครับ เดี๋ยวป๋าเหลาสิพาเอาแมคโครไปเอาง่าไม้ครับ หม่องรถเกี่ยวเฮาจมหม่องเรียกๆ พู้น แมคโครลงไปได้บ่ป๋า แห้งแล้วมั้ง
ไปข้างๆ เลย
เฮ้ย เฮ็ดไดสิเดฮอด
มาดู
เบิ่งไว้แล้วแม่นบ่
ต้องกินลงไปเบิ่งแล้ว
เกี่ยวไปกูสร้างไปโก้เลย
บ่เป็นหยังครับ จ่มก็ดี ถ่ายคลิป เดี๋ยวเอารถเกี่ยวไปลากแมคโครบัดนี้ ม่วนกุ๊บ โอ้ เรือก็มีนะครับนี่ แกสิสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วนี่ แกสิเอาเรือไว้แต่ขี่
เมื่อกี้น่ะมึงไปเอาก้อนปูนก้อนมุมบุญ
เอาไปใส่อีก
ไปปลาสวาย ปลาบึก
โอ้ เอาไปใส่บ่อปลาบึกครับ เกี่ยวข้าวแล้วสั่งลูกน้องอัดเฟียงเลย ก้อนจักบาทบาทนี่ ก้อน 15 บาท เอาเฟียงบ่ โอ้ ผู้ใดขี่รถกายแค่ฮ้องบอกเลยครับ เปิดฟาร์ม เปิดฟาร์มอีแก่เด้อ เออ กับฟาร์มไดโนเสาร์
เฟียงมันเฟียงมันงามเลย มึงเศรษฐกิจก่อน
เรื่องเศรษฐกิจก่อน
คือปีหน้า เออ ผู้ตัวก่อนมุมล่ะ ปีหน้าซื้อไม่แนวอัดเฟียงเลย
โอ้ ปีหน้าซื้อแนวอัดเฟียงอีก โอ้ โครงการใหม่หลายครับ บ่าวแม่นบ่าวหมด เฮ็ดจั่งใดสิได้นอนบัดนี้ บ่ได้อยู่ได้เซาแล้ว จ่อยบัดนี้
ห้องน้ำมี ห้องน้ำมี
แม่ปลานี่มันลากก้อนเฟียงเก่งกว่านี่
แม่นบ่ โอ้ ตัวใหญ่เติบ ไปเบิ่งลากก้อนเฟียงไปไหม
แต่ละบางกูไปทางไหน
ตกนี่มันตกเลย
มึงอย่าลงไปนำเด้อ แต่ลงไปนำมันกัดมึงเลยเด้อ ปลาตานั่น เออ 3 ปีบ่ได้กินหัวอาหาร
ไปแล้วครับ
ก็ได้แน่นดีดีเนาะ
บ่อนู้นเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาบึกครับ ปลาบึก ปลาสวาย ปลาสลาม
เว้ย ไปลงมึงขาขาด
<laughs> เอาขาลงไปลิขาขาดเลย
ไปเอาขาลงเด้อ
<laughs> ขาขาดเด้อ บ่าวหมดเอ้ย
เอาเวียงเลย
<laughs> ตืม <laughs> เออ แกคือฝืนไว้เลย
ได้
เอ้า ฮะ โอ้ เสามาปึ้งปังเลยบ่
ไปยกก้อนเฟียง งูเสือกติดก้อนเฟียงอยู่
<laughs> งูหยัง
หัวจะเจ็บท้องว่ะ
โอ้ งูมันคาเสือกนี่นะ
เออ
แล้วมันออกบ่ได้
บ่
<laughs>
บ่แม่ก็จับติดงูหัวจะเจ็บท้อง บ่แม่ไปหมู่ว่างูอยู่ แต่ว่าบอกเพิ่นหยังบ่
เบิ่งแกสิฮ้องบอกหยังเขาอีก
เอาเฟียงไปขายนี่
<laughs> เอาบ่เฟียงไปขาย รถหาซื้อของห้างแกก็ถามเขาครับ
อิหยังเว้ย เกี่ยวเขาแล้วก็พากูไปอัดเฟียงมาไว้เว้ย
เออ จักแนวใด
ว่ามันเนี่ยมีหัวโตควายนี่ แม่ก็สิพากูไปเก็บเอาอยู่ โอ้ย
<laughs>
บ่ต้องให้เขาเนาะบ่าวเนาะ ถ้าสิไถถิ่มก็เปลืองน้ำมันเฮาเด้
เดี๋ยวเอาเฟียงลง เดี๋ยวจั่งไปเอาไม้ก่อน โครงการต่อไป
เอ้า บักเบียร์บ่ได้โทรหามึง
โทรหาผมอยู่ ว่าเอารถไปเฮ็ดเบรกหรือไปเฮ็ดหยัง
เออ มันบ่ได้ฮับมึงมา มันบ่ได้บอกมึงฮับมา
บ่ เอาไปเฮ็ดอยู่ไสแล้วผมบ่ฮู้เด้
ร้านช่างมุ่น
โอ้ บ่ฮู้แล้ว เห็นว่าเอารถไปเฮ็ดเบรก ว่างเขาผู้ใดเขียวๆ อันเหลืองๆ อยู่อันหม่องสะพานสุดสี่เลนว่าซั่น มีแต่ของรถเกี่ยวเบิดล่ะซุมอยู่หั่นน่ะ
บ่เอาไปเฮ็ดก็ย่านบ่าวแม่นตกคลองตายนะ บ่าวแม่นเอาไม้คุยบ่าวแม่นตัวเอง
สันบักใหญ่นึงว่าติ โอ้ เบิ่งกันคนบักใหญ่ โอ้ หนักบ่ธรรมดาเด้อนี่
เรื่อยครับ แม่จะปวดใหญ่กระโดด
<laughs> ไดโนเสาร์มันสิบ่อิ่ม มันต้องก้อนใหญ่สิล่ะ ฟาร์มไดโนเสาร์กำลังสิเปิดเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็บ้านโคกสว่างครับ เออ พาลูกพาหลานมาเที่ยวมาเล่นไป เออ ปลาฉลามก็มี เลี้ยงไว้แล้วนี่
สักล้านปีแล้ว
เดี๋ยวเราไปหาเต่าใหญ่มาเลี้ยงบัดนี้ เออ เต่าก็เลี้ยง ไดโนเสาร์ก็เลี้ยงครับ สัตว์ดึกดำบรรพ์ ปลาฉลาม ปลาโลมา เฮาสิเลี้ยงให้หมด หม่องใดบ่มี หม่องนี้มี เออ นี่เห็นบ่นี่ หัวอาหารมันนี่แค่ โครงการปีหน้าสิพาลูกน้องเฮ็ดรถอัดเฟียงอีกบาดนี้ เออ อย่าสิให้มันได้เซา
ตายโลด
ตายย้อนเวียกนี่ล่ะบาดนี้
โอ้ มันใกล้กับพี่ก็บ่ได้เนาะ
อ๋อ
โตสูงโน่นน่ะส่ำนี่เนาะ
นี่แหละ
แล้วปาเต้นเฮาสิบ่
มีผ้าเต็นท์ผืนใหญ่กว่าปานนั้นอยู่บ่เยอะ
ใหญ่อยู่
โอ้ อยู่บ้านก็ตกสิไปไส กินว่าแต่ปลาเหลานี่แหล้ว มื้อแลงเฮาไปหาซื้อเนื้องัวมาอ่อมเถอะเว้ย <laughs> เนาะ ซื้อมาย่างมื้อแลงแหม
พอปานใดเนาะมึง
ฮะ
มาต่อเลย
เรื่องกินเรื่องใหญ่เด้ เดี๋ยวมื้อแลงเราไปซื้อเนื้อไดโนเสาร์มาอบกันครับ เอาเฟียงมาพร้อมแล้ว อบเฟียงเลยเฮา ดำๆ แล่นอยู่คูคลอง อย่ามาใกล้กองเฟียง อบอย่างเดียวเด้ แกก็เลี้ยงกบ แกใจดีเด้ ป๋าเหลาแกเลี้ยงกบไว้ ไทบ้านก็มาเอาไปกิน <laughs> แกคนใจดีครับนี่ กบอยู่นี่เลี้ยง 3 ปีแล้ว เจ้าของบ่ได้กินพอโต เออ
เอามาไปกินเบิด
จักผู้ใดมาเอาไปกิน แกก็เลี้ยงเผื่อแผ่ไปซั่นล่ะครับ ก้อนแรกๆบ่ปานใดบ่ ก้อนต่อไปเริ่มหนัก เริ่มหนักบ่
เที่ยวแรกว่าเป็นหยังเด้
ยังบ่ทันหมดครับ กะว่าเดี๋ยวให้เหลือก้อนสุดท้าย เฮาจั่งสิซอยแกโจมนะ เออ เพราะเขาบ่ว่าเฮาได้นะ <laughs> โอ้ เสียงเริ่มดังแล้วเว้ย เริ่มหายใจใหญ่แล้ว
เริ่มมีอาการแล้ว
จุดกางเต็นท์เขาดาวน์ครับ อู่ป๋าเหลายินดีต้อนรับ เห็นว่าแกเอารถไถมาติดไว้กลางโก้เลย ยามเช้าก็หนาว ยามมื้อเว็นก็ร้อน จักเป็นแนวใด กินบ่ได้ นอนบ่หลับ เป็นหยังล่ะครับ ข้าวสารหมดว่าซั่น
ขายก้อน 5 บาท
ขายดีเด้เนาะ อัดว่าก้อน 15
ขายก้อนละ 5
ขายก้อนละ 5 บาท หมด จั่งใดก็ขายหมดว่าเรา เชื่อผมโลด จั่งใดก็ขายหมด กำไรล้วนๆ เฮา ขาดทุนก็ซ่างมัน ขอให้แต่ได้กำไร <laughs> เว้าแบบใดวะ โครงการแกก็อยากเลี้ยงงัวครับ แต่ว่าก็สิได้ยังเลี้ยงบ่ดอก ถ้าเบิ่งก่อนสถานการณ์
ที่บ่
ตันกันดี มันตันกัน
แล้วเราก็ตู้ถิ่มแต่รถถิ่มอยู่ของ
โจมบ่ขึ้นแล้วเด้ โครงการแกหลายครับ แกแล้วหนึ่ง แกเฮ็ดหนึ่ง ป๋าเหลาเนาะ จะมาติดตามกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ